ความมันอีกหนึ่งคู่ครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดคู่ที่2ครับ กรรมการผู้ชี้ขาดเวทีครับคู่นี้ใช้กรรมการปรวัตรแขกสินธรนะครับส่วน3ท่านให้คะแนนนะครับอรัญนุชกลางธงชัยทองเสวกและสุรเชษฐ์แก้ววงครับ
ครับมาดูกันยกที่
ดูว่าทศวรรษนี่จะได้ความสูงมากกว่ากฤษดานะครับ
หนึ่งกันต่อเลยครับ ลอยกว่าเล็กๆครับนะติงครับ แต่กฤษดานี่เด็กอายุ 15-16 แต่โอ้โหมัดกล้ามนี่มาเต็มเลยครับ
นี่อายุ17
ครับผมแสดงว่าฟิตซ้อมมาดีครับ
คือ ใช่ ขณะที่กฤษดานี่เด็กกำลังโตครับเด็กกำลังโต
ครับผม
ตอนนี้ก็ทักทายกันอยู่ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นเยาวชนด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้ก็วันเด็กด้วย
ก็วันเด็กนะฮะวันนี้วันเด็กก็เอาเด็ก
<laughs> เอาเด็กมาต่อยกันซะเลยฮะ
เอาเด็กมาต่อยให้ดูซะเลยครับ
ครับผม
เพราะว่าจะได้สนับสนุนนะครับในเรื่องของ
ก็
คือเด็กเนี่ยไม่ใช่ว่าเราบังคับนะเขาฝึกซ้อมกันมาแล้วก็
ค่าใช้จ่ายด้วย ครับ ใช่ครับ
แม่กฤษดานี่15ทศวรรษ17 มีศอกแล้วนะฮะกฤษดา
ครับผม นี่แหละครับล็อกวงในมาประลองกำลังกันก่อนครับว่าข้อใครแข็งแรงใครดีครับแม่ในเมื่อตีกันไม่ได้กรรมการก็ต้องแยกออกมาก่อนครับมาหาความชัดเจนกันต่อ
มายกแรกก็ทักทายครับ ทศวรรษพยายามดีดแข้งซ้าย หาจังหวะอยู่แล้วครับ ยังไม่มีอะไรครับคุณกุ้ยช่ายครับ
ถือว่าเปิดเกมกันได้หนักหน่วงรุนแรงเลยนะครับมีแววจะไม่ครบยกอีกด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห
<laughs> ทีแรกนะตินนึกว่าคุณออสมาเหลือบไปเห็นกุ้ยช่ายมาเอาตายแล้ว
ใจหายแวบเลยไหมฮะ
<laughs> อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชม
ถ้าบันทึกจากสถิติก็แสดงว่าโอกาสน้องๆมีสูงเอาแล้วครับตอนนี้ ทางด้านกฤษดานี่มีเติมหมัดเข้ามาก่อนแล้วครับ
โอ้รูปร่างดีมากนะครับแล้วก็การออกอาวุธนี่กล้าออกด้วยนะกฤษดาแต่ว่าทางด้านทศวรรษเองนะครับก็ต้องกู้หน้าให้กับค่ายมวยราชประชานุเคราะห์42หน่อยนะครับโอ้ยโดนศอกไปก่อนแล้วครับ
โอ้ย แม่โดนสอบแบบนี้อันตรายครับตัวจะไม่ครบยกอย่างที่คุณกุ้ยช่ายว่า
ครับผมนี่แหละครับ พงสิงห์เกียรติชาญสิงห์ครับเทรนเนอร์มุมแดงนี่ปกติตอนชกมวยก็เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดครับไม่แปลกใจว่าพอมาถึงรุ่นลูกศิษย์อย่างกฤษดาก็ถือว่าถอดแบบกันมาเลยครับนาติงครับ
แล้วกฤษดานี่เข้าในไม่ได้เลยนะครับทั้งศอกทั้งเข่าครับ
นี่ครับ ครับผม
นี่แหละครับแหมลองรัดกันแล้วครับ วัดกำลังกันไปก่อนครับ แต่ว่า muaythai ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับดูกันยาวๆครับคู่นี้
ครับผม muaythai นี่มีสัตว์มีสินมีลูกแก้ลูกกัน
โอ้หมัดมาแล้ว
อ้าวไม่
อ้าวแล้วครับโอ้
มาแล้ว
ดีแล้วครับ
โดนเตะขามาเอียงไปเอียงมาอีกครั้งหนึ่งครับ
มาแล้วครับ เอ๊ะ ว่าขาไม่ดีขาไม่ดีครับราชประชานุเคราะห์42เป็นยังไงไม่รู้ขาไม่ดี
โอ้โหโดนแล้วมีอาการครับ ชกมวยนี่ต้องอย่าไปแสดงอาการให้คนทุกๆได้เห็นแล้วครับ เอาละครับดูว่าจะทำยังไงครับ ทางด้านทศวรรษ จะเอาลูกไหนมาแก้เกมครับ
แม่กฤษดานี่จะรีบกลับไปจับของขวัญวันเด็กหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็แม่ <laughs> ไปแกะของขวัญนะโอ้โหกฤษดามีปักศอกด้วยนะครับต้องระวังเลยครับทศวรรษจิ้มลำตัวเตะหมดยก
แม่ โอ้
โอ้ยก่อนจากครับ
มีแถ ม
เอาครับ
พักแป๊บ
ยกโดนทั้งเตะขาโดนทั้งศอก แล้วเข้ามาลุยเลยครับเข้ามาพยายามจะรวบเล่นเข่าวงในครับ
ครับผม
ทศวรรษ
นี่แหละครับเข้ามานี่พี่เลี้ยงทีมงานน้ำเงินบอกว่าต้องจับในครับอยู่นอกอยู่ห่างไม่ได้ครับอันตรายเหลือเกินก็ดูว่าเริ่มจะจับเริ่มจับตีได้ครับทางด้านทศวรรษอ้าวแล้วครับ
โอ้ ศอกมาแล้วครับกฤษดาครับ
โอ้มาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับเอาศอกขวาจามเข้าไปอีกครับลากมาขวางหน้าขวางขวางแม่ยังตีไม่ถนัดครับทศวรรษตีคืนโอ้กฤษดาตีมาเอาแล้วครับยัดมาครับทศวรรษถือว่าสู้ได้ดีครับจังหวะนี้ล็อกได้เร่งตีครับตอนนี้ครับมาเป็นชุดครับตีครับ โอ้โหดูครับแม่
โอ้
อ้าว
พอสู้นี่ก็ได้ลุ้นอยู่นะครับ
เอาแล้วครับเสียงเฮเสียงหาเริ่มจะมีมาครับทางด้านทศวรรษทำได้ วงในจากนักชกมุมน้ำเงินครับดูว่าแทงแต่ละครั้งนี่เสียงเชียร์เฮดังเหลือเกินครับ
โอ้โหไปไปมามาทศวรรษเองครับที่หันมาจะเล่นเข่าโดนเข่าซะเองครับ
โอ้เอาแล้วครับแม่ตอนนี้นี่ถึงตัวเลยครับทศวรรษโอ้ยแต่ว่าโดนเข่าคืนมาครับกฤษดากระทุ้งมากระทุ้งคืนครับไล่แขนได้เอาทศวรรษเด้งตีตีคืนครับเอาแล้วครับตอนนี้จับสวยครับทศวรรษจับสวย
โอ้ครับพยายามรัดเอวฟันศอกแล้วครับ
โอ้ เอาละโอ้ยฟันศอกซ้ายทางด้านกฤษดาครับมวยเข่าแก้ด้วยลูกศอกครับเอาละครับตามตำรา muaythai ครับเสียบซ้ายเข้ามาโอ้ยลูกนี้
โอ้โห
อ้าวเอาซ้ายมาอีกครั้งครับโอ้ยอาการไม่ดีอีกครั้งครับทางด้านทศวรรษครับ
โอ้โหเต็มท้อง
โอ้โดนลากตีข้างเชือกเลยนะครับ
สงสัย โอ้โหทศวรรษมาสงสัยจะลำบากเหมือนกันครับคุณกุ้ยช่ายครับ
โอ้ตอนนี้นี่นอกก็โดนในก็โดนครับเอาครับศอกแต่ว่าหัวใจนี่ยังดีอยู่ครับทศวรรษยังดีอยู่ตีมา เด้งอุ้ยโดนเข่าคืนครับ
เอาละครับทศวรรษเป็นสงครามเข่าครับต่างฝ่ายต่างแทง
โอ้โห
เอาครับกระทุ้งมาเสียบซ้ายจากทศวรรษเอาละครับเริ่มเฮอีกครั้งหนึ่งกฤษดาก็ยังไม่ยอมครับเอาสับศอกโอ้
โอ้ยหล่นเลยครับ
ย ร่วงคาศอกครับทศวรรษโอ้โหไม่ไหวครับจบเกมครับ
โอ้กรรมการประวัติครับต้องโบกมือยุติการชกไปเลยครับในยกที่2ครับ โอ้ก่อนน็อกนี่ต้องบอกว่าเดือดมากๆนะครับทศวรรษก็สู้ครับส่วนกฤษดาเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆครับโอ้ศอกสวยงามเลย
โอ้โหอย่างนี้ จากค่ายราชประชานุเคราะห์42ตอนนี้กลับบ้านคงเงียบเลยครับ
โอ้สองคนเลยนะครับแล้วก็ผู้ชนะครับนี่
ไม่เป็นไรครับไปฟิตซ้อมมาใหม่ครับ
ครับนี่ภาพที่สวยงามครับกฤษดาก็ไปขอโทษนะเพื่อนร่วมอาชีพครับโอ้ถือว่าฟอร์มแกร่งมากครับพี่น้อยครับ
ครับ นี่ครับทีมงานพอละบุญครับน่าจับตาครับนักชกรายนี้ว่าไฟต์ต่อไปเจอกับใครดีครับ นี่ครับภาพช้าครับวงใน ต่างฝ่ายต่างแทงแล้วสู่สุดท้ายมีศอกมาเติมครับทางด้านกฤษดาเช็คบินด้วยลูกนี้แหละครับ
โอ้ล้มทั้งยืนเลยนะครับศอกสวยงามมากครับเนี่ยกระทุ้งเข่าไปก่อนแล้วไล่แขนขวางครับขวางแล้วฟันซ้ายครับโอ้โหเข้าจมูกนะ
โอ้ เต็มดั้งเลยนะโดนเข้าไป
โอ้รุนแรงมากนะครับต้องหามลงอีกหนึ่งคู่ครับ
ว่า
นี่ดุจริงๆครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด